แต่ผมพี่ผมดูคลิปผมดูคลิป
เอออะไรวะอะไรวะ
ตองตองตอง
ฮะ
เดี๋ยวพี่เรายังไปถามหรอ
อ๋ออ๋อไอคลิปล่าสุดอ๋อผมคือผมดูแล้วนะแต่ผมรู้ว่าผมดูคลิปล่าสุดที่ผมดูเมื่อวานนี่แหละแต่ผมลืมนะผมก็จำไม่ค่อยดี
โอ้ยอ่ะขนาดโอ้
ผมจำไม่ค่อยดีพี่ผมแต่ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่
แต่ก่อนผมเคยไปเล่นห้องอะไรพี่อยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ผมเออเออใช่ใช่ใช่คลิปล่าสุดที่มีคลิปไฮไลท์ใช่ไหม
เออพี่
เนี่ย
รู้จักไอ้ตองอุ่นป่ะครับตองอุ่น56
อ่ะอัดคลิปเถอะอัดต้องอัดคลิปเถอะอัดคลิปเถอะ
เราไป
เราไปยิงกับพี่ในโซนไหมครับโอเคครับผมกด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 
ได้ 5 นาทีครับพี่ผมจะลงห้องซ้อมนะ
พี่ชายเล่นปืนอะไรอ่ะดีเซอร์เหรอ
พี่
เดี๋ยวผมดีเซอร์ไปเล่นได้ไหมอะ
อันนี้ตองอันนี้กูจริงจังเลยให้พี่ดูทีนี้
อ้าวเราเป็นไผ่อ่ะ
เราเคยออกซองพี่การดินได้จำคนออกคนแรปอ่ะ
อ๋ออ่ะผมก็ร้องเพลงอ่ะ
เออคนแรปอ่ะคนแต่งเพลงไอ้การดินอ่ะ
อืมวันนี้ไปกูกระโดดแตกยังเลย
อู้ไอ้ ไอ้คือเก่งแต่ไอ้อู้หู
สายมันจะสุดอยู่แล้ว
เอออุ้ย เหี้ยอย่างคมเลย
โอ้ยเหี้ยอุ้มเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
คลิปละแต่คลิปละ
พี่ชายแม่งเล่นสคริปต์ชัวร์ไอ้เหี้ย
เย้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แก้ละ ละ
ไอ้เหี้ยนะก็เก่งก็ถึง
ละ
เฮ้ยไอ้ก็ดูดิเนี่ย ดูพี่แล้วนี่
คลิปละคลิปละ
พี่แม่งสคริปต์ชัวร์
คลิปละคลิปละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ไอ้ ไอ้ก็ยิงหัวได้อู้
ปีแม่งจะสุดเกินไปอ่ะพี่เอ้ย วีลูกว่า
ไอ้ มึงเป็นคนมึง
โอ้โห
เฮ้ย กูยิ่งยับเลยกู ที่โคตรตึงเลยอ่ะเนี่ยแม่งสู้ไม่ไหวเลย เอาอีกละ เอาอีกละ
ไอ้เหี้ยมันกดเรียนมาติด
เฮ้ย พี่ผมดีใจเนี่ยจะได้ออกคลิปเนี่ย
โอ้ ไอ้คือตึงแท้ ไอ้คือตึงแท้
พี่แม่งสุดยอดในวงการแล้วอ่ะ พี่แม่ง double one double god of the young of the year เอา of the young of the year เลยพี่
ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ
ไอ้คือตึงแท้
OPP TV
พี่แม่งแบบสุดทุกวงการจริงวะเหี้ยผมยอมรับเลยว่ะ
ดังกูจะระเบิดแล้วโอ้กูเลยลงของความไปจังเอ้ยเครื่องจะระเบิดละ
เออ ฝากช่องด้วยนะครับ OPP TV
พี่ระวังหัวแตกพี่ จุ่มจุกปาก
ไม่มีระบาด
จุ่ม ผมจุกกระสุนพี่ผมจุกกระสุนผมกระโดดจุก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 ด้วย
ตอนนี้มัน
กระโดดยิงด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เกิน
ไปมาหาพี่เดี๋ยวกูออกก็ได้
ไปแข่งเลย โอ้
พี่3 ทุ่ม 8 นาทีผมโอ้3 ทุ่ม 7 นาทีผมออกแล้วนะพี่ผมจะลง
เอ้ยห้องสอบวิเทศลงดีครับ ผมมีหรอห้องสอบโมจัก
ลงลีกนะผมลงลีกอยู่ เนี่ยโคตรตึงเลย
เจ๊เดียว กูหายเก่งแท้ ไอ้เหี้ย โอ้
เฮ้ย มันโมเมนละมันโมเมนละที่ร้านนี่
เออจะซื้อลงให้อยากมั้ง
เดี๋ยว มันมีอยู่มือ
สามารถปราบแมวหอยสิงได้ จะไปหามันบ่ มันเป็นไผกันฮะ
โหลโหลพี่หนูเชลอ่ะ ไปก่อนนะครับพี่